งานครัวคุณต๋อย ข้าวเหนียวมะม่วงน่ากินมาก อร่อยไหม ไม่อร่อย สวัสดีวันนี้เราไป
งานมีวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาถึงวันที่ ห้า มีนานะคะ
งานครัวคุณต๋อย เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศ โอ้ยน่ากินจังเลย หุย น่ากินเนาะ น่ากิน แช่ตู้เย็นได้สี่อาทิตย์ หมูโชกุนน่ากินมาก ของกินเยอะ อันนี้เป็น ปลาลาบองบัวลอยเศรษฐี ว้าว โอ้ว่าบิน นี่น่ากินเนาะ ขนมครกเศรษฐี อันนี้ก็น่ากิน หมูสะเต๊ะ ขนมสาลี่ กระเพาะปลา ของกินเยอะมาก แล้วคนก็เยอะมากด้วย อันนี้เป็นข้าวเกรียบ อันนี้น่ากิน ปูหล่นน้ำพริกไข่ปู น่ากินอ่ะ ลูกชิ้นปลา อันนี้น่ากิน อันนี้น่ากินเนาะ อะไรอ่ะ ครับ อันนี้เป็นไก่ลูก
เขาบอกว่าตัวเล็กกินแต่เล็กนะ
อืม
ตัวเล็กก็คือหนูนี่แหละ
อืม เออ หมึกผัดซอสเกาหลี หมึกผัดซอสเกาหลี น่ากินไหมลูก น่ากินไหม ขนมจีน ปูมา ปูมา นี่น่ากินมาก อืม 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 อ่า โอ้โห เยอะมาก บึ้มมาก โอ้ย อันนี้น่ากิน ขนมจีนน้ำยาปู อันนี้น่ากินเนาะ ขนมจีนน้ำยาปู บรรยากาศในงาน โอ้ อืม โอ้โหหมูตัวใหญ่มากจุน ดูดิ หมู
หมูอะไรอ่ะ
หมูย่าง
หมูย่างทำไมตัวใหญ่
ตัวเลยอ่ะ ดูดิ คนเยอะมาก อุ้ยกุ้ยช่าย ตลาดภู น่ากินเนาะ ซื้ออะไรกลับบ้านดีพี่จุน ข้าวเหนียวมะม่วง น่ากินมาก เห็ดเห็ดแหนมเห็ด คนเยอะลูก ใช่ไหมใช่ไหม นี่ไง เฮ้ยปังนมสด มากะลอง มา มากะลองลูก อืม มากะลอง มากะลอง ยำ ปลาส้มไร้ก้าง น่ากินมาก อืม อันนี้พวกอาหารเหนือ หมูยอ หมูยอ ลองชิม ลองชิม อร่อยไหม ไม่อร่อย
วันที่เรามาเป็นวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาเราได้น้ำผึ้งกลับบ้านแล้วน้องก็ได้ขนมสาลี่กลับบ้านนะ น้องบอกว่าขนมสาลี่อร่อยแล้วน้ำผึ้งที่เราได้ไปก็คืออร่อยมากๆเลยเป็นน้ำผึ้งหลวง ในงานก็คือของเยอะมากน่ากินมากแล้วราคาก็ไม่แรงนะ ตอนเดินเข้างานเห็นเขาจัดเตรียมของไม่รู้จะทำอะไรพอเดินออกมาเห็นเขาประกาศเออมีการแบบสาธิตทำผัดหมี่โคราชเนี่ยเราก็มายืนดูแป๊บหนึ่งแล้วเราก็กลับนะ เพราะว่าคนเยอะมากเลยสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะบ๊ายบายค่ะ ฝากกดไลค์กด subscribe นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ